สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับ สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาทีหลวงตาบุญชื่นธุดงค์มุ่งหน้าบ้านดงหมูตำบลคำบง นะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี นะครับ หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงบ้านดงหมูนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับผม โอ้คนนี้ไอติม ไอติมหยดแล้วครับ บ้านนาล้อมนะครับถ้าเราเลี้ยวขวาจะไปบ้านนาล้อมนะครับอันนี้ไม่ได้เลี้ยวไปนะครับ ตรงนะครับ ดงดงไร่นี่เหลืออยู่สามสิบกิโล จังหวัดอุดรธานีสี่สิบสามกิโล สามสิบลงพี่ ดงดงไร่เหลืออยู่สามสิบกิโล นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ ยกน้ำขึ้นได้เลยนะครับเนาะ หลับรอเลย จับพี่พี่ไม่ต้องยกนะจับไว้นะหลายหลายหลายแพ็ค หลายแพ็คจับไว้ได้เลยหนึ่งแพ็คยกขึ้นเลยนะครับ อ่าแต่ว่าถ้ายกไม่ได้ก็อนุโลมครับยายทำท่านไหนยกไม่ได้ก็ไม่ต้องยกนะครับยายทำเนาะจับไว้นะครับ อ่า ยกไม่ได้ก็จับไว้นะครับยายทำเนาะยกได้คือก็ยกขึ้นนะครับ หลวงตาท่านก็จะไม่ได้ก้มมากนะครับ อ่ะ นั่งเลยครับผม สาธุสาธุครับผม อ่าตัวเล็กยกเลยตัวเล็กเร็วยกเลย อ่ายกไว้ก่อนครับ สาธุสาธุครับผม จุดนี้ญาติธรรมเยอะนะครับ ครับหลวงตา
ทางแยกไปนาล้อม
แย
ทางแยกนาล้อม
แยกนาล้อมอยู่อยู่ข้างหน้านี่ครับหลวงตาอยู่ข้างหน้านี่ครับหลวงตา นี่อยู่ข้างหน้าครับหลวงตา แยกนาล้อมจะอยู่ข้างหน้านี่ครับ เลี้ยวขวานี่หลวงตานี่มองนี่ครับ เนี่ยเนี่ยอีกแยกหนึ่งเนี่ย สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีคุณพ่อพ่อท่านได้กลับเลยครับ ถ่าทายให้คุณพ่ออยู่นี่ล่ะ <laughs> สาธุสาธุ คุณพ่อมันมาได้กลับบ้านจักเที่ยวบ่บ่ได้กลับเลยครับ เออ คุณพ่อเพิ่นเบิ่งได้เนี่ยครับพี่น้อง แสดงว่าคุณพ่อท่านดูครับ ท่านบอกว่าผมได้กลับบ้านสักทีไหมนะครับยังไม่ได้กลับเลยครับ อ่ะยกยกน้ำแล้วยกน้ำขึ้น อ่ะยกน้ำขึ้นเลยครับ อ่านี่แยกบ้านนาล้อม ครับนี่คือแยกบ้านนาล้อมที่หลวงตาท่านถามนะครับ สาธุสาธุท่านท่านเคยธุดงค์เส้นนี้ครับพี่น้องญาติธรรม ตั้งแต่ท่านธุดงค์รูปเดียวนู้นนะครับ อ่าเอาล้มออกแล้วก็ยกน้ำเด้อแม่เด้อ นะครับ <laughs> คุณยาย โอ้ยเด็กครับเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านทุกคน ก็มีเรื่อง มีภาพขำๆให้ญาติธรรมได้รับชมทางบ้านกันด้วยนะครับเนาะ สาธุสาธุครับผม
ยกยกอ้าวไม่แตะไว้
<laughs> ผู้แนะนำก็จะแนะนำข้างหน้าแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าท่านไม่ทำตาม <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะไงครับพี่น้องจะทำเนาะสาธุสาธุครับผม
เมื่อเช้าตอนให้ลงดาของหัว
เออ
บอกให้เข้าแถวเฮ้ยไม่เคยใครเข้า
เออ
ไม่ใครเข้าเอ้า
เวลาหลวงตาจะมาวิ่งมาเนี่ย
เออ
ยกไปเลยหลวงตาธุดงค์มาถึงท่านก็จะเคาะรับให้เราเลย นะครับ จะไม่ช้าด้วยนะครับพี่น้องครับผม นั่งเลยพี่นั่งได้เลยพนมมือขึ้นนะครับ รับพรจากหลวงตา เนี่ยแผกเดียวจับหลายๆคนก็จับได้ครับแบบนี้ก็ได้ครับสาธุครับผม นะครับ อากาศ อากาศร้อนมากครับเดี๋ยวนิมนต์หลวงตาท่านนี้
มีรถจอดครับ พิจารณา
พี่เจ้าของอนุญาตไหมพี่ เจ้าของพระอนุญาตบ่
ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว เอา
<laughs>
เหลือร้อยเมตรกับมัน
อ๋อคุณแม่นี่ไม่ธรรมดานะครับพี่น้องนี่ มีกล้องด้วย
รถออกด้วยเวลารถออกด้วย
สาธุสาธุครับผมอ่ายกเลยแม่ยกเลย นี่แม่ชีครับ ไม่ทันนะครับพี่น้องให้เตรียมพร้อมได้เลยนะครับน้องให้เตรียมพร้อมไว้เลย นะครับ
โปรยดอกไม้
เออไม่งั้นหลวงตาก็ผ่านนะครับยายทำเนาะเราต้องเตรียมพร้อมรอหลวงตานะครับไม่ให้ไม่ใช่ให้หลวงตามารอเรานะครับยายทำทุกท่านทุกคนสาธุสาธุครับผม หมวกหมวกถอดหมวกให้คุณยายด้วยพี่หมวกหมวก เอาหมวกให้คุณยายด้วย อ่าหลวงยายให้พรสาธุครับผม หลวงตาบอกว่าญาติโยมไม่มีที่พักท่านก็ยังไม่พักนะครับท่านจะหาที่ที่ อ่าหลวงตาท่านได้พักแล้วก็ ผู้ติดตามได้พักด้วยนะครับ พี่พุทธฝั่งนู้นดีไหม เออเนี่ยฝั่งนี้น่ะข้างหน้ากลัวไม่มีที่พักหลวงตา เดี๋ยวมัน <laughs> หลวงตายังไม่เอาอีกครับพี่น้อง เอาไปกันต่อครับ เออ ท่านท่านห่วงผู้ติดตามด้วยกลัวผู้ติดตามไม่มีที่พัก ท่านจะให้หา เนี่ย ตรงนี้ร่มเนาะพี่เนาะ แต่ท่านไม่พิจารณาเนี่ยท่านหลวงตาท่านเลือก อ่าครับผม เข้าไปครับหลวงตานิมนต์ครับหลวงตา มันมันตรง ข้างหน้ามันจะไม่มีนะครับหลวงตา อากาศมันร้อนนะครับนิมนต์หลวงตาพัก ยังยังไม่ได้ไม่มี ได้ขออนุญาตครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ถอดหมวกด้วยครับ ถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วย ครับ สาธุ
ที่บ้านนะครับ